ฮัลโหลฮัลโหลโมฮูมื่อนี้ข้าพเจ้าสิพาไปรีวิววิวลีบอนเฮ็ดเวียกเนาะอยากไปรีวิวไลยมือแล้วอยังตัดงาไปแล้วเนาะเพราะว่าฝนตกกระถึกหนึ่งน้องกันอยู่ช่วงนี้เอาไปกันเลยวะสันซะเอ้ยก่อนเบิ่งคลิปจบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้วยโมฮูเขาขอบใจขนาดแล้วเอาเนาะตอนนี้เฮาก็มาฮอดแล้วบอ ที่ข้าพเจ้าได้เลี้ยงมาสันซะแต่ละมือเฮาก็สีเอาอาหารมาใส่ทังเนาะประมาณหกโมงเสาร์มาละวันนี้มันช่วยรประมาณแปดโมงตอนข้าพเจ้าทายนี่แล้วก็ตอนแปดโมงก็เฮาก็จะมาเซ็กย่อนี่สะพานย่อแรกจนะากนั้นเฮาก็ทุกทุ่มมือเฮาก็จะแบกอาหารมาใส่ทังสี่้าๆน,นั่น แล้วก็ให้โมเตอร์มันจายเองเนาะอาหารกันแล้วแต่เฮาปั๊บปุ้งมันกินนอยกินลลยกัเฮ่าปั๊บเอาจกันซะแบกอาหารใส่งานเติมเดละมืองอะไรหกโมงมาใส่ครั้งนี้เนาะเบิร์น,นเสียงโมเตอร์เนาะมันรกวนมากูแต่งได้ก็ขททออภัอยนะ เาจะนั้นเฮาก็มาเ็กง่อเนี่ยชายเบงแอเฮาก็จะมาเสกง่อถุกถุกสองสมองนายโโคถูกสองสมองเฮาก็จะมาเสกง่อเนี่ยมีสามง่อตอนนี้เฮาคิอเ็กว่าอาหารมันมดบริเวณมันเลี้ยนะถ้ามันเลี้ยแสดงว่ากรงมันบก่อยกินอาหารเนาะ แรื่งว่ากุ้งมันกินอาหารอยู่การว่าอาหารมันเลือยวกะเอาก็ต้องปรับอาหารมันลงเนาะเพื่อบรรเทมันไกลลายกว่านี้เรากะปรับให้มันตรงโต,งตงนะหัวสัมชักบรรเทอาหารเลือแลว้วก็บรรเทาอาหารยังอ่เอเราจะเสร็ สามย่อแต่ว่ามันเมื่อทั้งสามย้อนี่คือว่ามันกินอาหารดีสนันซ่าเห็นในโมโคเว้นคอโทษขคอไฟเด้อเสียงกับเป็นเชียงมอเตอร์นี่แหละมันหลักหลยายนสักหน่อยเป็นได้ก็ขคอโทษขคอไฟ่วงหนาคับมันเมืเ่อเขากับอันนี้จะเป็นกุ้งดำเด้โมโค มันบ๊ชมันง่ายซะกุ้งเขาก็ได้ละสี่สิบกว่าวันเลยอ้าวจบสิ้นกันลงไปว่าสันเษเขาก็สิพาย่างเลาะไปเบิ่งแล้วก็อธิบายไปนั่เนาะ อย่างกะหากระตัดแล้วกได้นี่กระปงแล้วอันนี้จะเป็นบอ่อกุ้งขาวซึ่งเป็นบอ่อที่พระเทาเลี้ยงที่จับอะไรอะไรอันนี้ครับใหญ่แล้วประมาณหนาหกนาห้าเราจะห้าสิบตัหกสิบตัวโลแล้วพอสัญญ่นๆอันนี้จะเป็นเออ่แห้งพวกเปิดผัดเปิดยังไงเลยผม ะระยะอยู่นี่อันนี้ก็จะเป็นตัวจ่ายฮานนั่นแหละเนี่ยมันจะมีตัวปรับเวลานาทีนอนจีปับทุกๆห้าหรือหกนาทีมันจ่ายทีหนึ่งจ่ยจายนอนจ่ายไล่กับปับตัวนี้ไป<ะ>งานมือเฮากันจะเห็ดว่าสิเนาะทุกๆสองชั่วโมงเฮาก็จะมาเซ็กเนาะแล้วก็ เบิ่งผัดเบิง่งพ่างตัวใดมันเสียเฮาก็ลงไปปรับไปเปลี่ยนประเภทหญ้าแถวแคมบอนี่กัดขัน nhau n h a าไลา่เติบก็ได้ตัดนี่แหล,ละหลักการที่เก็ดมันก็นสิบอน้ำปายใเมือ่อยปายในนอกส่วงประมาณ40่สหาสิบวันขึ้นเอาเพราะว่าใส่ทางกระส,ส้วงแรกๆเขาก็สีใส่มือไ่ใส่มือสำหรับวานมือท่านท่าน อาหารใส่เหือน่ะเหือก็จอดที่พุ่นเดี๋ยวยางอ้อมบ่อแล้วจังให้เบิงมอเตอร์มอเตอร์ก็สลับสับเปลี่ยนกันเปิดสําหรับว่าเฮ็ดเวียก็เมื่อยบ่เมื่อยเนาะ่งเมื่อยกับเมื่อย่งบ่เมื่อยกับ่เมื่อยลยานี่เฮาสิได้ตัดพุก แต่พกอเมืดเลยบอ่อนี้ยบอ่อนี่ประมาณหกไร่อยู่พี่นอกเขาเอืดนหกไร่ตรีบานเขาเอิ้นอนะไรการเม่นบอกแน่ไนปูอเนาะหกเฮกตาร์บริจังได้มอเตอร์มันเสมดในบอ่อนี่มันมีสิบเอ็ดสเอ็ดโตแต่กับเปิดปุ่มัมื่คู่โตะว่ากู้มันยังน่อยอีกอย่างมันก็มีเนี่ยอชีฟ่าานี่เป็น ้อออกเนาะตัวที่เอ็นมันปั่มลมเนี่ยเดี๋ยวยางห่อนเลยชิพาไป,ปมันปั่มออกไงมันมีลมทพันึ้นมาได้เป็นอากาศให้กุ้งใช่ไหมมันจังบกาดอากาศไฟไฟผ้าดับก็มีเครื่องปั่นไฟเนาะอยู่มันเป็นระบบเลยใช่ไ นี่ก็เป็นปลาชายเลนน้ำทะเลมันขึ้นมาพี่คลองน้ำเค็มขึ้นมาโอ้สิ่งที่เราเจอตลอดนี่คือเหี้ยไปใช้ก็เห็นโอ้โหเดี่ยวให้เบิงลงไปกินกุ้งนี่โอ้ยจะตะแลนทลีทลีไปแล้วมโหเ็นบอกนั่นนะตัวเหี้ย มีลายลงกินกุ้ง <Nope. S 1> เพล่ในมีหอนงูลเลื่อมเนาะลุ <Nope. S 1> กตาประเจ้าได้มาเซกยอมม่อกุ้งช่วงกำลังงานวานมือนะมันเข้าหันย่อคุได้มูลเลื่อมนะโตสําสําแคนทีละน,นี่ก็จะเป็นบอตะก,กี้มันเป็นบอขี้เนาะนี่เพราะว่าโดนล้วมันต่อไปคุณเลยน,นี่ก็จะเป็นบอวาองประเพณีนี่ขุดไปคือ แฟนโครงการชาวแก่ทางนาเพิ่นอาจจะเห็นอย่างอื่นนี่เฮามารีวิวซัมนี้เนาะมันก็โบมิดเนาะทิชชามันมิดมันกลายมันยาวกว่าซัมซัมนี้แหละว่ารีวิวซัมรีวิวได้เนาะอันเพราะว่ายานไฟฟ้าสดนะครับเราต้องยานเพราะวอันอันนี้มันเลี้ยงไฟฟ้าเนาะบางบ่อก็จะเลี้ยงแก๊สเป็นมอเตอร์ใส่ใส่แก๊สอันเป็นพลังงานใน ใส่กับโตเคเค่องนานแล้วมันจะมุนเคงตัวนาหน่อมันจะเป็นแบบอ้อมบอ่อเลยเห็นไปเห็นยากหยากวนนี่ละนอน,นี้จะเป็นเอ่อ่องสูบน้ำ่างสูบน้ำขึ้นจากทะเลมาเป็นมาใส่บอ่อผักบอ่อเนี่ยนะนีะาน,นำนำทะเลก็เริ่มขึ้นมาเลยมึง อันนี้จะเป็นเครื่องสูบน้ำตัวนี้เสียแล้วยังไม่ได้แปลงทะเลกำลังจืดเลยมากคุณเกินมานี่เราก็ปลูบเขาบ่อผักปลูกมอเตอร์เนาะบางบางตัวมันกับมุดไฟดับมันก็จะเปิดเองเนาะมันมีตัวแต่ว่ามันบอดัดเนาะอาวุธใหม่แบบ มอเตอร์ตัวใดเซียก็ม่างึ้นมากตุลักตุเล่นะหนึ่งเนาะมันเห็นอยู่กัำลังมันยากไตเสียก,แก,แกันใม่แรลกเงี้ยโจมมอเตอ๋อขึ้นเหือมาเพื่อปีนความความหัวเลยมาโขลยโอ้ไตหัวจะคอเนี่ยนี่จะเป็นเป็ีเปิดไฟดอกใบอยู่เลยอันนี้ก็จะเป็น,น,น,ปนตัวที่เราะว่าอันมันตัดโอ้หมดลายนี่ใครสอดหัวตายจ้ะ ปุ๊บนี่เนาะตัวนี้มันจะดีดเลยมันตัดไฟออกเลยสมุดไฟดับกอไฟไฟเปิดเราก็มากดตัวนี้เนาะให้มันมันจ่ายต่วพอเนีตัวนี้มันจะบูเปิดออโต้แต่บางตัวมันก็มันตัดอยู่แต่ว่าไฟมามันก็เปิดให้ขึ้นนะนะแต่ว่าตัวนี้มันบูมี อ้าวอันนี้เป็นผดบอก,บอ,กอันนี้ตัวนี้อยู่ในเรือนนั้นเป็นตัวปั๊มล่มมาช้าๆมาโคนีนน่มนันจะเป็นนี้มันผลบอกๆขึ้นมาด้อ้อมบอเลยสองบอนี่ะแมันเืียงนี้น เป็นตัวปั้มลมเรือไปอากาศในกุง้งบางดินเข้าไปพรอันนี้จะเป็นกากน้ำตาลมักทุกๆสี่หนึเขาจะลงเพือแะเรือแตกมาแล้วมังว้งคเอาเข็นมาไว้มาช้นี้เลยที่นี่ยัยงไลยอันที่จริงอะเรืกมันมาลลยกวัวในในคลิปแถวทายเบิ่งเนาะ ว่าฮาไทยพอแต่เหาวไทยได้เนาะว่าบางบางส่วนเฮาก็มันมันเห็ดนะนะมันเลยทาย้บ่ได้ว่ามันลงนํำลงเพียงเฮาก็ยันมันโทรศัพท์หน่วยเดียวเนี่ว่ากันบ่เคยมันตายรอนแลๆๆ้วก็แล้วว่ามีเนื้อไทยกับช่วงประมาณลงกุ้งแรกๆนั้นเฮาก็จะใสเ่เพื่อนี่เือขึ้นมาว่ามันแตกลายแล้วขึ้นมาตาบมันเพราะว่า เื่อนมันเอาลงกรงแรกเขาก็จะใส่เครื่อพายแล้วก็สานอาหารไปนองตัวบอ่อแล้วก็แล้วก็วกไปเสกย่อเนี่เป็นสะพานย่อเอาจะใส่ย่อทุกๆมันมีมสสีสี่สะพานเขาก็จะมาเสกเพราะว่ามันออกกลุงกีฬาคือแบบนั้นแหละคืออันให้บึงในทางอะไรหลังจากเทียนเขา วันอานหารวานมือ้อประมาณเดือนกว่าๆประมาณสามสิบหรือสี่สิบวันเฮาก็เริ่มใส่ทั้งโททปรทีขคารเจ้าได้ให้เบิง์นละตัวนั้นแหละออตัวนั่นแหละอะกรเบิง่งบ่อเบิรพนยังแะไปวกขี้แดดหรือว่ายังมันเป็นเอิน้นขี้แดดอยู่ีเอิ้์นพยาบานเฮาเอิน้น ตัวที่มันอนาน้ำขึ้นมานัทางนาหน่ำเราก็ไปตักออกเวียบร้อยมันเป็นมันเป็นตะกอนลงไปเนาะเห็ดในกุ้งเฮาตายบางเตียก็ได้เห็ดในหน่ำหน่ำแล้วก็เปลี่ยนหน่ำเปลี่ยนยังก็ใส่มันมีมอเตอร์นะมันจะลงไปถ่ายให้มันลงไปได้เนาะเฮือกอะไรยังหวยมีมอเตอร์สูบน้ำแล้วก็ขึ้นไปปุดท้ายน่ำ อ้าวโมโขจำนี้เลยมันกับบริมีอย่างไรนะถ่ายกับจำนี้เนาะอันคืไอ้เพื่อนกันดี่งเขาก็ถ่ายบ่ได้เนาะเพราะว่ามันมันเสี่ยงกับการโทรศัพท์ตกนำ้ำมาสักนะจำนี้แรกโมโขเอ้ยขอขอบอกฝากใจที่เข้ามาเบิงง่งคำส่งใครชมเบิ่งจบอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะขอขอบใจอะไรอ้าวชิวะก็เก่ง